อันนี้เลยเขาเขียนว่าความมักง่ายนะมากันหลายถังเนี่ยมันแบบมันพุ่งออกมาอย่างเงี้ยค่ะพี่ส้ม
ฮะ
เป็นรูออกมาเหมือนแก๊สรั่ว
โอ้ อานี่เลยใช่ไหมโอ้โฮ
ใช่แล้วมันอยู่แบบกลางถนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รถผ่านไปผ่านมา
ค่ะ
เครื่องยนต์มันก็ติดอยู่อะไรต่างๆเงี้ยค่ะ
เฮ้ยมันอันตรายมากเลยนะเพราะว่าในจังหวะที่แบบมีแก๊สออกมาแบบเนี้ยนะคือถ้าสมมุติว่ามีประกายไฟมีความร้อนอะไรก็แล้วแต่ที่มันโอ้โฮไม่อยากจะนึกอะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเลยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
โดยคลิปนี้นะคะสมาชิก TikTok ค่ะ Amitio 217 ค่ะได้ทำการโพสต์คลิปสุดระทึกเลยก็คือมีถังแก๊ส4ถังเนี่ยวางอยู่ท้ายรถกระบะคันหนึ่งซึ่งคาดว่าได้ทำการจอดส่งแก๊สให้กับลูกค้านะคะแต่ว่าปรากฏว่าบริเวณก้นถังค่ะตามภาพเลยมันรั่วค่ะจนก๊าซเนี่ยพุ่งออกมาอย่างน่ากลัวอีกทั้งสภาพถังนะคะก็ยังมีความเก่าแล้วก็มีแบบสนิมมาขึ้นรอบถังเนี่ยดูภาพมันสนิมจริงๆนะคะ
โอ้ ค่ะ
โดยโพสต์ค่ะระบุข้อความว่าความมักง่ายเนี่ยมากันหลายถังคือไปซื้อข้าวคือเขาเนี่ยคนที่ถ่ายคลิปได้เนี่ยเขาไปซื้อข้าว
อา
แล้วขากลับเนี่ยเขาก็เดินผ่านรถคันนี้แล้วก็ได้ยินเสียงฟี่ฟี่ฟี่เหมือนอะไรแบบรั่วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เหม็นแก๊สมากก็เลยเดินกลับไปเรียกป้าร้านข้าวป้าเขาก็วิ่งมาเลยเรียกเจ้าของรถมาเจ้าของรถเขาก็แบบชิลๆเลยเอาผ้าคีริ้วมาอุดรูที่ตูดถังแก๊ส
เดี๋ยวก่อน ทำได้เหรอคืออาจจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นหรือว่าเขาทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วหรือยังไง
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าคือเป็นการวิธีแก้ไขปัญหาของเขาหรือเปล่าหรืออย่างไรแล้วเขาก็โทรตามร้านแก๊สมาอีกทีหนึ่งจังหวะนี้เนี่ยคนถ่ายคลิปนี่แบบว่ารีบขับรถออกจากจุดเกิดเหตุเลยความคิดก็คือโอ้ถังแก๊สประเทศเราเนี่ยได้มาตรฐานจริงๆอันนี้น่าจะเป็นลักษณะเหมือนประชดมากกว่านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ออกไปค่ะก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเพราะว่าหากเกิดประกายไฟค่ะก็อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นได้ขณะเดียวกันค่ะก็มีคนเข้ามาถามว่าถนนว่างนี่ทำไมไม่หนีล่ะแบบว่าสตาร์ทรถไปอะไรอย่างเงี้ยเจ้าตัวก็บอกว่าไม่กล้าสตาร์ทรถหรอก
อา ค่ะ
ถ้าสตาร์ทรถช่วงนั้นแล้วมันเกิดปฏิกิริยาประกายไฟอะไรกับแก๊สระเบิดขึ้นมาจะทำยังไงนะคะ
เออใช่ อืม
ทั้งนี้ค่ะหากย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2533 ค่ะประเทศไทยนะคะก็เคยเกิดเหตุการณ์รถบรรทุกแก๊สพลิกคว่ำแล้วก็ระเบิดมาแล้วบริเวณใจกลางเมืองกรุงนะคะถนนเพชรบุรีตัดใหม่หลายคนน่าจะจำเหตุการณ์นี้ได้นะคะเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตค่ะจากไฟคลอกถึง 89 คนรวมมูลค่าความเสียหายกว่า 2,000 ล้านบาทซึ่งนับเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของชาติไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ